สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม
nommi ตัว nommi เป็นไง เดี๋ยวไปชมกัน ผิงอยากได้ตัวไหน
อยากได้แมว
ไหนดูดิ แมวตัวไหนชี้
แมวตัวนี้
ไหน นี่
มีแมว secret ด้วย
ไหน เอากล้องดูหน่อย อยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวสีดำดำเหรอเพลง
ใช่ แมวมันเป็นตาสอง
โอเค งั้นมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร แกะเลย ดึงแรงๆ โอ้โห แกะเลย ตัวอะไร ตัวอะไร ยังไม่ต้องดูการ์ดนะ ยังไม่ต้องดูการ์ด เออ แกะเลย
เห็นแล้ว
แกะเลย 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 ตัวอะไร โชว์กล้องดิ ตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไรวะ
แพะ
ฮะ เฮ้ย เหมือนหน้ากล่องปะ ไม่เหมือน เอ้ย ใช่เลย เหมือนหน้ากล่องเลย
แต่หน้าตาไม่เหมือนกันน่ะ
ไหนดูดิ ใช่ ไหนมาดู
ทำไมมันไม่เหมือนกัน
เหมือนดิ นี่ไง
ก็ดูจากตาก็รู้
เนี่ย มันเปลี่ยนตาได้ ฮะ เอ้า ไม่รู้เหรอ มันเปลี่ยนตาได้ ฮะ ไหนดูดิ ไหนดูหน่อย น่ารักไหม เห็นไหม มันเปลี่ยนลูกตาได้สามแบบ ปุ๊บ
ไม่เหมือนไอตัวนี้เลย
ปุ๊บ น่ารักไหมผิง
ดูการ์ดหน่อย เออ มีเยอะ
จ้า โอเค
อันนี้พวงกุญแจ
พวงไง โอเค ไหนดูกันดิ กด อยากได้สีดำได้สีขาวแทน
ได้แถม บ๊ายบาย